คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บุญคุณพ่อแม่ที่เรากตัญญูมาตลอดกำลังกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น และกลืนกินความสุขในชีวิตคุณ วันนี้สรุปสั้นจะพาคุณไปถอดรหัส 4 มุมมองจิตวิทยา เพื่อทำความเข้าใจ Toxic Love ในคราบความกตัญญูนี้ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กให้มีความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีงามและถูกต้องนะครับ ท่านให้กำเนิดเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ บุญคุณนี้มันยิ่งใหญ่จริง ๆ แต่คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังไหมครับว่า เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความรักกับการควบคุมมันอยู่ตรงไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่อาจจะท้าทายความเชื่อเดิมๆของใครหลายคน แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นในหลายครอบครัว และการทำความเข้าใจมันอาจจะเป็นกุญแจดอกแรกที่ปลดล็อกชีวิตคุณก็ได้ มุมมองแรกที่เราต้องทำความรู้จักกันก่อนเลย คือสภาวะที่นักจิตวิทยาเรียกว่า Enmeshment มีนักจิตบำบัดครอบครัวชื่อดังคนหนึ่งครับ ชื่อว่าซาลวาดอร์ มินุชิน เขาได้บัญญัติศัพท์คำหนึ่งที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างเฉียบคมมาก นั่นคือคำว่า Enmeshment พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ Enmeshment ก็คือสภาวะที่เส้นแบ่งขอบเขตความเป็นส่วนตัวในครอบครัว มันเลือนลาง หรือแทบจะไม่มีอยู่จริง มันคือสภาวะที่ความเป็นตัวตนของลูก ถูกหลอมรวมเข้ากับความเป็นตัวตนของพ่อแม่ ความฝันของลูกต้องเป็นความฝันที่พ่อแม่เห็นชอบ ความสำเร็จของลูกกลายเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จในการเลี้ยงดูของพ่อแม่ และความล้มเหลวของลูกก็กลายเป็นความอับอายของพ่อแม่เช่นกัน ในครอบครัวแบบนี้คำว่าเรามักจะถูกใช้แทนที่คำว่าฉัน หรือของฉันอยู่เสมอ ลูกไม่มีพื้นที่สำหรับความคิด ความรู้สึก หรือการตัดสินใจที่เป็นของตัวเองอย่างแท้จริง ทุกอย่างต้องผ่านการเห็นชอบ หรืออยู่ภายใต้ความคาดหวังของพ่อแม่ ฟังดูคุ้นๆไหมครับ พอเป็นแบบนี้แล้ว สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ก็คือการทวงบุญคุณ และการสร้างความรู้สึกผิด ซึ่งนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ของสิ่งที่ดรซูซัน ฟอร์เวิร์ดผู้เขียนหนังสือระดับตำนานอย่าง Toxic Parents เรียกว่าความรักที่พิษ ประโยคคลาสสิกที่เราอาจจะเคยได้ยิน เช่น ที่พ่อแม่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อใคร ถ้าไม่ได้แม่ ป่านนี้แกจะเป็นยังไง เลี้ยงมาจนโต แค่นี้ทำไม่ได้เหรอ คำพูดเหล่านี้แหละครับ คือเครื่องมือทรงพลังในการสร้างพันธะทางอารมณ์ ที่บีบให้ลูกต้องยอมทำตาม มันไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ แต่มันคือความรักที่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่มาพร้อมกับใบแจ้งหนี้ที่มองไม่เห็น รอวันทวงคืนอยู่ตลอดเวลา เมื่อลูกเริ่มอยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง อยากตัดสินใจเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป เขาก็จะถูกทำให้รู้สึกผิด รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอกตัญญูเป็นคนเห็นแก่ตัว ทั้งๆที่จริงแล้ว การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีเอกภาพทางความคิด มันคือเรื่องปกติ และเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นไม่ใช่หรอครับ นี่แหละครับ คือมุมมองแรกที่ทำให้บุญคุณ กลายพันธุ์เป็นความรักที่เป็นพิษได้ และถ้าหากเรามองให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง เราจะเจอกับอีกหนึ่งกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนและฝังรากลึกยิ่งกว่านั้นครับ ซึ่งนี่คือมุมมองที่ 2 นั่นคือสภาวะที่เรียกว่า Codependency คำนี้อาจจะฟังดูวิชาการหน่อยนะครับ แต่แก่นของมันใกล้ตัวเรากว่าที่คิด Melody Beattie ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ได้อธิบายไว้ว่า Codependency หรือสภาวะพึ่งพาอาศัยกันทางอารมณ์ มันคือรูปแบบความสัมพันธ์ที่คนคนหนึ่งสูญเสียตัวตนไปกับการดูแลและตอบสนองความต้องการของอีกคนหนึ่ง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อแม่ เกี่ยวมากเลยครับ รากฐานของ Codependency ส่วนใหญ่มักจะก่อตัวขึ้นตั้งแต่ในวัยเด็ก เมื่อเด็กคนหนึ่งเติบโตมาในบ้านที่เขาเรียนรู้ว่า คุณค่าในตัวเองมันผูกติดอยู่กับการทำให้พ่อแม่มีความสุข การคอยแก้ปัญหาให้พ่อแม่ หรือการเป็นเด็กดีที่ไม่สร้างภาระ พูดง่ายๆก็คือ เด็กรู้สึกว่าตัวเองจะมีค่าก็ต่อเมื่อตัวเองมีประโยชน์กับพ่อแม่เท่านั้น ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กคนหนึ่งที่ต้องคอยเป็นผู้รับฟังอารมณ์ของพ่อแม่ ต้องคอยเป็นกาวใจเวลาที่ท่านทะเลาะกัน หรือต้องแบกรับความคาดหวังว่า โตขึ้นจะต้องมาดูแลพ่อแม่ให้สุขสบายที่สุด เพื่อชดเชยกับความลำบากที่ท่านเคยเจอ เด็กคนนี้กำลังเรียนรู้ที่จะละเลยความต้องการของตัวเอง เพื่อเติมเต็มความต้องการของคนอื่น เมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ คนเหล่านี้มักจะกลายเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็น เขารู้สึกว่าการทำเพื่อตัวเองเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ เขามักจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ต้องคอยให้อยู่ตลอดเวลา เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และกับพ่อแม่ ความสัมพันธ์แบบ Codependency นี้มันจะยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก ลูกจะรู้สึกผิดอย่างมหาศาล หากต้องเลือกความสุขของตัวเองก่อนความต้องการของพ่อแม่ เช่นการย้ายออกไปอยู่คนเดียว การเลือกคู่ครองที่พ่อแม่ไม่เห็นด้วย หรือแม้แต่การใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเอง แทนที่จะส่งให้พ่อแม่ทั้งหมด มันคือภาระทางอารมณ์ที่หนักอึ้งที่ทำให้คนคนหนึ่งไม่สามารถใช้ชีวิตในฐานะผู้ใหญ่ที่เป็นอิสระได้อย่างเต็มที่ เพราะลึกๆแล้ว เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามันไม่ได้เป็นของเขาจริงๆ แต่มันเป็นเครื่องมือในการสร้างความสุขและ validate คุณค่าให้กับพ่อแม่เท่านั้นเอง นี่คือมุมมองที่ 2 ที่เปลี่ยนความกตัญญูให้กลายเป็นภาระที่แบกไว้จนแทบจะเดินต่อไปไม่ไหว มาถึงตรงนี้เราเห็นแล้วว่า Enmeshment มันสร้างขอบเขตที่คลุมเครือ และ Codependency มันผูกคุณค่าของเราไว้กับคนอื่น ทีนี้เรามาถึงจุดที่เจ็บปวดที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุดครับ และนี่คือมุมมองที่ 3 และ 4 ซึ่งก็คือการเผชิญหน้ากับความรู้สึกผิดที่ถูกปลูกฝัง และการตระหนักว่ารักแท้ไม่ต้องทวงคืน คุณต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนครับ ว่าความรู้สึกผิดที่คุณแบกรับอยู่ ความรู้สึกที่ว่าคุณตอบแทนบุญคุณได้ไม่เคยดีพอ มันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับ แต่มันคือสิ่งที่ถูกปลูกฝังและหล่อเลี้ยงขึ้นมาอย่างตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม จากรูปแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณ มันคือกับดักทางอารมณ์ที่ทรงพลังที่สุด ที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะเป็นอิสระ เพราะทุกครั้งที่คุณพยายามจะกางปีกบิน ความรู้สึกผิดนี้มันจะฉุดรั้งคุณกลับมา พร้อมกับเสียงในหัวที่คอยบอกว่า เธอเป็นลูกที่แย่มาก จุดพีคของเรื่องนี้มันอยู่ตรงการตระหนักรู้ครับ การตระหนักว่าความรักที่แท้จริง ความรักที่พ่อแม่ควรจะมอบให้ลูก มันไม่ควรมาพร้อมเงื่อนไขหรือการทวงคืน มันไม่ควรเป็นสัญญาซื้อขายที่ฝ่ายหนึ่งต้องคอยชดใช้อีกฝ่ายไปตลอดชีวิต ความรักที่แท้จริง มันคือการสนับสนุนให้ลูกได้เติบโต ได้ค้นพบตัวตน และได้มีชีวิตที่เป็นของเขาเอง แม้ว่าเส้นทางนั้นอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่พ่อแม่วาดฝันไว้ตาม ดังนั้น การตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาสร้างขอบเขตให้ตัวเอง การพูดคำว่าไม่ในเวลาที่จำเป็น หรือการเลือกเส้นทางชีวิตที่เป็นของคุณเอง มันไม่ใช่อาการของความอกตัญญูนะครับ โปรดฟังอีกครั้งนะครับ มันไม่ใช่ความอกตัญญู แต่มันคือการแสดงความรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเอง มันคือการให้เกียรติตัวเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์จะมีความสุข มีสิทธิ์จะล้มเหลว และมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง และที่สำคัญที่สุด มันคือการเริ่มต้นเยียวยา เพื่อสร้างความสัมพันธ์รูปแบบใหม่กับพ่อแม่ ความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักที่เคารพซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเจ้าหนี้กับลูกหนี้ และนี่คือ 4 มุมมองใหม่ที่เราได้ถอดรหัสจิตวิทยาความสัมพันธ์กันในวันนี้ครับ ตั้งแต่สภาวะที่เส้นขอบเขตเลือนลางอย่าง Enmeshment ไปจนถึงการพึ่งพากันทางอารมณ์อย่าง Codependency และพฤติกรรมของ Toxic Parents ที่เปลี่ยนบุญคุณให้กลายเป็น Toxic Love จนมาถึงการตระหนักรู้ว่าการปลดแอกตัวเองออกจากความรู้สึกผิด ไม่ใช่การทรยศ แต่คือการรักตัวเองอย่างแท้จริง จงตระหนักไว้นะครับว่า การดูแลตัวเองและการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนกับคนในครอบครัว มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการกระทำที่จำเป็นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่สุขภาพดี และยั่งยืนสำหรับทุกฝ่ายในระยะยาว เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่สามารถรินน้ำจากแก้วที่ว่างเปล่าให้ใครได้ คุณต้องเติมแก้วของตัวเองให้เต็มก่อนเสมอ คุณเห็นด้วยกับมุมมองไหน หรือเคยเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ คอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของคุณด้านล่างได้เลยนะครับ การแบ่งปันเรื่องราวของคุณอาจจะเป็นแสงสว่างให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังรู้สึกเคว้งขวางอยู่ในความมืดก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ